ส่วนพี่เอิงล่ะครับ มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
เจ้าวันนี้ศูนย์ของปีนะ ก็จะมานำเสนอเรื่องราวอาชีพ การแก้ไขปัญหานะเจ้าการศึกษาอาชีพที่สำคัญอย่างหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ก็คือการเลี้ยงหนอนไหมเนาะแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูเนี่ยน้องเอ๋ยปีเอิงเนี่ยก็จะขอให้ทุกท่านรับชมการดำเนินการของโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาก่อนเนาะก็ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยเจ้า
พี่เลี้ยงโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา มหาวิทยาลัยพะเยา ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยพะเยา ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร
เดี๋ยวกูไปนั่งที่อื่น
ศูนย์พี่เลี้ยงโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา มหาวิทยาลัยพะเยา ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยพะเยา ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประกอบสิริ ภักดีพินิจ เป็นหัวหน้าศูนย์พี่เลี้ยง และมีคณะทำงานคือ ดรสุริยาส้มจันทร์ อาจารย์ณัฐนนท์พงษ์พาณิชย์ และนางสาววิมลรัตน์ศรีติสาร รับผิดชอบโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดพะเยาและเชียงราย จำนวน สิบ โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดพะเยา ประกอบด้วย หก โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนพะเยาพิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ ผักตบชวา โรงเรียนฟ้ากวานวิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ เห็ดฟาง โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ กล้วยทอดกรอบ โรงเรียนภูซางวิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ ข้าวควบ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ เชือกกล้วย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ พันไม้ในโรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ประกอบด้วย สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ หนอนไหม โรงเรียนแม่จันวิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ ถั่วเน่า โรงเรียนแม่ต๋ำตาดควันวิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ ภายในชุมชน โรงเรียนเทิงวิทยาคม มีประเด็นหลักในการศึกษาคือ ปลาร้าจากแม่น้ำอิง มีครูเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน เป็นครูรุ่นที่หนึ่ง จำนวน ห้าสิบสอง คน รุ่นที่สอง จำนวน สี่สิบ คน มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการในปีการศึกษานี้ทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยเก้า คน มีโครงงานฐานวิจัยจำนวน หนึ่งร้อย เรื่อง โดยแต่ละโรงเรียนมีประเด็นหลักในการทำโครงงานฐานวิจัย ที่มาจากบริบททางสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจของชุมชน โดยใช้โครงงานฐานวิจัยเป็นเรื่องราวในการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างครูและนักเรียน แล้วนำเสนอผลการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเอง เชิญรับชมการนำเสนอ การทำโครงงานฐานวิจัย ศูนย์พี่เลี้ยง โครงการเพาะพันธุ์ปัญญา มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
เจ้านั่นก็เป็นภาพรวมเนาะของศูนย์พี่เลี้ยงมอพะเยานะเจ้า และต่อจากนี้ไปก็จะขอเชิญทุกท่านนะคะ ไปชมการนำเสนอเรื่องราวความรู้ และความสนุกสนานของโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ศูนย์พี่เลี้ยงมอพะเยาได้เลยเจ้า
สวัสดีครับผมคุณครูสุทธิพงษ์ใจแก้วจากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายครับผมเป็นคุณครูในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาในปีที่สองนะครับครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของตัวนักเรียนในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญานั้นผมคิดว่าในการจัดการเรียนรู้แบบฐานงานวิจัยนั้นนะครับได้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือนักเรียนจะต้องมีทักษะในด้านภาษาก็คือการอ่านการเขียนแล้วก็มีทักษะทางด้านคณิตศาสตร์รวมทั้งนักเรียนยังสามารถคิดวิเคราะห์สื่อสารมีความร่วมมือในการทำงานมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีทักษะในด้านการประกอบอาชีพด้วยซึ่งทักษะต่างๆว่าเป็นความสำเร็จของโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาครับ
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา
เป็นนักเรียนในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา
รุ่นที่สอง ก่อนอื่นจะพูดถึงความรู้สึกตั้งแต่เริ่มเข้าสมัครโครงการ คุณครูได้บอกกับหนูว่าไม่ต้องการคนเก่งอะไรมากมาย แต่ต้องการคนที่มีความสนใจ มีความใฝ่เรียนใฝ่รู้ ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าสมัคร คุณครูได้ให้จับฉลากหนึ่งคำ และตอบคำถามอย่างฉับพลัน แค่เริ่มสอบก็รู้สึกแตกต่างได้อย่างชัดเจน
หนูรู้สึกโชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ และยังเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตที่ไม่อาจลืมเลยค่ะ และพวกเราก็ได้ผ่านกิจกรรมจิตตปัญญา
กิจกรรมเรียนรู้วิถีชีวิตอาชีพของชุมชน กระบวนการนำเสนอเชิงวิชาการนำไปสู่ประเด็นการศึกษา
จนนำไปสู่โครงงานทั้งทางวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ซึ่งจะได้นำเสนอต่อไปนี้ค่ะ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บ้องปะโอนเด้ออ้าย คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบ ถ้วนที
เปิ้นมีอาชีพสาวไหม วันวันก็นั่งสาวไหมอยู่หั้นเนาะ
แม่นแม่นไหนจะต้องเก็บไปมอนมื้อหนอนไหมแหม
กว่าจะรอหนอนเข้าจอก็ใจ๊เวลาเมินเมินแต่เราก็มีความสุขเนาะ
พวกเธอทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
สาวไหมอยู่เจ้า
ยังสาวไหมกันอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นแผ่นใยไหมกันแล้วนะ
แต่กาแล้วเขายากจะไดน่ะ
ไม่ยากหรอกจ้ะ เราเพียงแค่นำหนอนไหมไปวางบนแผ่นเฟรม ซึ่งเราได้ศึกษามาแล้วว่าแผ่นโฟมบอร์ดจะให้ผลผลิตได้ดีที่สุด แต่ที่สำคัญพวกเธออย่าลืมปิดหน้าต่างกันด้วยนะ
หูยแต่กาแล้วเขาจะใจหนอนพันธุ์มาอย่างน่า
หนอนไหมมีหลายสายพันธุ์นะจ๊ะ แต่พันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันในจังหวัดเชียงรายมากที่สุดก็จะมีพันธุ์นางน้อยราชภัฏลูกผสมและพันธุ์นางลาย แต่เราได้ทำการทดลองมาแล้ว ผลปรากฏว่าหนอนไหมที่สามารถพ่นใยไหม แล้วเส้นใยไหมกระจายตัวได้ดีนั้น ต้องยกให้นางน้อยราชภัฏเลยละจ้ะ
แล้วตะกี้ที่มีคนบอกว่าเวลาเลี้ยงหนอนไหมเนี่ยฮื้อปิดหน้าต่างอันแสดงว่าแสงมีผลต่อพฤติกรรมการพ่นใยของมันแม่นก่อ
ไม่หรอกจ้ะ จากการบอกเล่าของเกษตรกรหลายคน บอกว่าหนอนไหมมักจะหนีแสง แต่เราได้ทำการทดลองกับแสงสีหลายแสงสีมาแล้ว ผลปรากฏว่าอุณหภูมิของแสงสีเหล่านั้นต่างหากที่มีผลต่อพฤติกรรมของหนอนไหม
แต่พวกเธอต้องนั่งเฝ้าตลอดเลยนะ เพราะหนอนไหมมันชอบเดินตกเฟรม
โหย อันจะยากจะไดน่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะ เพราะเราได้สร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา สิ่งนี้คือไม้กระดก ซึ่งช่วยป้องกันการตกเฟรมของหนอนไหม ที่ไต่ตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงไงล่ะจ๊ะ
แล้วแผ่นใยไหมที่ได้รอเขาไปแย่งได้แหมห้อง ถ้าแง่แล้วใจบ่ได้หรือว่าไปขายไม่ได้เนี่ย แล้วเขาจะเงียบไปอย่างแม่นก็
ใช่ แต่ว่าเรายังสามารถนำมาทำเป็นถุงชาได้อีกด้วยนะ ซึ่งถุงชาเนี่ยจะมีโปรตีนซิลิซีน โปรตีนซิลิซีนเนี่ยเป็นสารที่ยังช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้อีกด้วย
และเรายังสามารถนำมาทำแผ่นมาร์กหน้าได้อีกด้วย ด้วยเราจะนำแผ่นใยไหมนะจ๊ะ มาลอกกาวไหมแล้วนำมาชุบกับสารบำรุงผิวหน้า ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื่น ชุ่มชื่นเลยละจ้ะ
แล้วระหว่างกระดาษใยไหมเนี่ยกับเส้นใยไหมอันไหนได้กำไรมากกว่ากัน
พวกเราได้วิเคราะห์มาแล้วนะคะว่าแผ่นใยไหมจะได้กำไรมากกว่าค่ะ
นอกจากเราจะได้กำไรมากกว่าแล้ว เรายังมีกรรมวิธีการผลิตที่ง่ายกว่าอีกด้วย โดยการทำเส้นใยไหมนั้น เราจะต้องรอไหมเข้าจอ สาวไหม ลอกกาวไหม แต่ถ้าหากเราทำเส้นแผ่นใยไหมนั้น เราเพียงแต่นำหนอนไหมไปวางบนแผ่นเฟรม รอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนอนไหมก็จะพ่นใยออกมาให้เราแล้ว ซึ่งในหนึ่งแผ่นเนี่ยมีราคาถึง เจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียว
อ้าวอ้าวเฮ็ดหยังกันอยู่น่ะ
อู้กะเรื่องแผ่นใยไหมอยู่เจ้า
อ๋อ แต่ว่าบ่ว่าจั่งใดก็ตามบ่ว่าเราสิผลิตเป็นแผ่นใยไหม แต่เราก็ควรที่จะอนุรักษ์กระบวนการผลิตที่เป็นเส้นใยไหมไว้ เพื่อให้ลูกหลานของเราได้เห็นแล้วก็จะได้สืบทอดต่อไปเด้อ เดี๋ยวยายสิสาวไหมก่อนเด้อ เดี๋ยวยายสิเอาน้ำที่ยายได้จากการสาวไหมนี่ไปถิ้มก่อนเด้อ
หยุดหยุดยายหยุด ยายจะเอาน้ำลอกกาวไหมไปทิ้งไม่ได้นะจ๊ะ เพราะในน้ำลอกกาวไหมมีสารซิลิซิน ที่สามารถช่วยควบคุมการปลดปล่อยสารเคมีได้นะจ๊ะยาย
และถ้าหากยายนำไปทิ้งในแหล่งน้ำเนี่ย แหล่งน้ำก็จะเกิดการเน่าเสียได้นะจ๊ะยาย และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าเราจะนำน้ำทิ้งกาวไหมนี้มาวิจัย ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง การควบคุมการปลดปล่อยตัวยาในลูกประคบไทย ด้วยสารสกัดจากน้ำลอกกาวไหม จากการศึกษาหนอนไหม เราพบว่าในเส้นใยไหมมีโปรตีนชนิดหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าโปรตีนซิลิซิน โปรตีนซิลิซินมีคุณสมบัติที่มีประโยชน์หลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือการควบคุมการปลดปล่อยตัวยา ดังนั้นเราจึงนำสารซิลิซินที่ได้มาช่วยแก้ปัญหาในลูกประคบไทยค่ะ ซึ่งเมื่อใช้ในครั้งแรกจะมีการปลดปล่อยตัวยาออกมามากเกินไป และไม่สม่ำเสมอ เมื่อประคบซ้ำครั้งต่อไปจะมีการปลดปล่อยตัวยาน้อยลง ส่งผลให้ลูกประคบไม่มีคุณภาพ ซึ่งทำให้ผู้ใช้บริการเกิดอาการเหนียวเหนอะหนะและไม่สบายตัว อาจทำให้ผู้ใช้บริการเกิดความไม่พึงพอใจในลูกประคบได้ ดังนั้นเราจึงนำสารสกัดโปรตีนซิลิซินจากน้ำลอกกาวไหมมาผสมกับลูกประคบ เพื่อให้เกิดการควบคุมการปลดปล่อยตัวยาได้สม่ำเสมอขึ้น โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ค่ะ จากการศึกษาและหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มีรายงานมาว่าเคยมีการใช้โปรตีนซิลิซินในการช่วยควบคุมและปลดปล่อยตัวยาสำคัญมาแล้วในต่างประเทศ แต่ยังไม่เคยมีใครนำโปรตีนซิลิซินมาใช้ควบคุมและปลดปล่อยตัวยาสำคัญในสมุนไพรในลูกประคบค่ะ เนื่องจากปัญหาดังกล่าวนะคะ จึงนำมาสู่ถูวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานของเรานะคะ สำหรับจุดประสงค์ที่หนึ่งจะมีวิธีการทดลองดังนี้ค่ะ
โดยการทดลองที่หนึ่งนะครับ เราจะแบ่งน้ำออกเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกจะนำมาตกตะกอนด้วยเอทานอล และส่วนที่สองเราจะนำมาตกตะกอนด้วยกรดอะซิติกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำมาผ่านกระบวนการไดอะไลซิสเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง แล้วนำเอาสารที่สกัดได้มาเปรียบเทียบกันนะครับ
ค่ะสำหรับผลการทดลองที่หนึ่งนะคะ วิธีการที่เราจะใช้สกัดโปรตีนซีซิน เราจะใช้การตกตะกอนด้วยกรดอะซิติกและเอทานอลค่ะ พบว่านะคะ ถ้าการตกตะกอนด้วยกรดอะซิติกเนี่ยจะได้ปริมาณโปรตีนซีซินมากกว่าการตกตะกอนด้วยเอทานอลค่ะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าโปรตีนที่เราสกัดได้เนี่ยเป็นโปรตีนซีซินจริงหรือเปล่า เราจึงนำมาวัดค่าการดูดกลืนแสงโดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ค่ะ ความยาวคลื่นแสงที่สามารถดูดกลืนแสงได้ดีที่สุดนะคะ คือ สองร้อยสามสิบ และ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นาโนเมตรค่ะ และมีค่าใกล้เคียงกับโปรตีนซีซินมาตรฐานมากที่สุดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคุณภาพของน้ำลอกกาวไหมก่อนและหลังสกัดโปรตีนซีซินนะคะ จะพบว่าหลังการตกตะกอนด้วยกรดอะซิติก จะมีคุณภาพทั้งสีกลิ่น ค่า พี เอช ดีกว่าการตกตะกอนด้วยเอทานอลค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทดลองที่สองค่ะ เชิญชมจากวิดีโอได้เลยค่ะ
ในการทดลองที่สองนี้นะครับ เราจะแบ่งซิลิซินออกเป็นสองส่วนนะครับ โดยส่วนแรกจะผสมกับผงขมิ้นนะครับ และส่วนที่สองจะผสมกับผงไพลนะครับ แล้วนำไปตรวจสอบความสามารถในการปลดปล่อยตัวยา โดยใช้เครื่องมือที่ดัดแปลงมาจากหลักการของ Plant Diffusion Cell นะครับ แล้วใช้สเปกโตรโฟโตมิเตอร์เป็นตัวทดสอบตัวยาที่ถูกปลดปล่อยออกมา
ค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Plant Diffusion Cell ค่ะ ซึ่ง Plant Diffusion Cell นะคะ จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าสารมีการช่วยในการปลดปล่อยตัวยาสำคัญจริงหรือไม่มากน้อยเพียงใดค่ะ แต่เนื่องจากทางโรงเรียนของพวกหนูนะคะ ยังไม่มีอุปกรณ์ชนิดนี้เลยค่ะ พวกหนูจึงประดิษฐ์นี่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่ดัดแปลงมาจาก Plant Diffusion Cell ค่ะ ด้วยส่วนบนนะคะจะทำหน้าที่ในการใส่สารค่ะ ส่วนล่างจะทำหน้าที่ในการรับรองสารค่ะ และโดยปกติแล้วนะคะ Franz Diffusion Cell จะมี membrane ในการกั้นระหว่างสองส่วนนะคะ แต่พวกหนูจะใช้กระดาษกรองแทนค่ะ ทุกท่านนะคะจะเห็นนะคะว่ามันมีหน้าตาที่แตกต่างกันค่ะ แต่มีลักษณะการทำงานและกระบวนการทำงานที่คล้ายกันค่ะ เอาละค่ะมาดูผลการทดลองที่สองกันเลยนะคะ จากการวิเคราะห์ปริมาณการปลดปล่อยตัวยาสำคัญในลูกประคบนะคะ นี่ก็คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณการปลดปล่อยตัวยาของผงขมิ้นและผงไพลนะคะ โดยทุกท่านจะสังเกตเห็นนะคะ กราฟเส้นสีดำคือชุดควบคุมจะมีแนวโน้มที่ลดต่ำลงค่ะ และชุดกราฟเส้นสีแดงนะคะ คือชุดที่ผสมกับสารสกัดน้ำลอกกาวไหมนะคะ จะมีแนวโน้มที่สม่ำเสมอและคงที่ค่ะ ทั้งนี้นะคะทำให้เราทราบว่าโปรตีนซิลิซินมีส่วนช่วยในการควบคุม และ ช่วยในการปลดปล่อยตัวยาสำคัญจริงค่ะ มาดูวิธีการทดลองที่สามกันเลยค่ะ
การทดลองที่สามนะครับ เราจะนำเอาโปรตีนซิลิซินมาผสมกับสมุนไพรในลูกประคบ แล้วนำลูกประคบไปกดลงบนกระดาษกรอง แล้วจึงนำกระดาษกรองไปชั่งบนเครื่องชั่ง เพื่อวัดหาปริมาณของสมุนไพรที่ถูกปลดปล่อยออกมา
ค่ะสำหรับผลการทดลองที่สามนะคะ กราฟนี้แสดง แสดงความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของตัวยาในลูกประคบไทยที่ถูกปลดปล่อยออกมาในแต่ละครั้ง และรอบที่ใช้ในการกดประคบนะคะพบว่าชุดควบคุมเนี่ยคือกราฟเส้นสีดำนะคะ จะมีการปลดปล่อยตัวยาที่ลดต่ำลงค่ะ แต่เมื่อเติมสารสกัดจากน้ำทิ้งนะคะ ปริมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็พบว่าถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยก็ยังมีการปลดปล่อยตัวยาที่ลดต่ำลงอยู่ค่ะ แต่ถ้าเติม ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีการปลดปล่อยตัวยาที่สม่ำเสมอและคงที่ค่ะ แต่เราเลือกใช้ปริมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าประหยัดและมีประสิทธิภาพเท่ากันค่ะ ต่อไปเป็นผลการทดลองที่สี่ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการทดลองที่สี่นะคะ เมื่อเราได้ลูกประคบมาแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือลูกประคบที่ผสมกับโปรตีนซิลิซินค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นลูกประคบที่ไม่ผสมกับโปรตีนซิลิซินนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูว่า มันมีการปลดปล่อยยังไงนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะ ลูกประคบที่ไม่ผสมกับโปรตีนซิลิซินนะคะ จะมีการปลดปล่อยตัวยาออกมามากเกินไปไม่สม่ำเสมอค่ะ เมื่อประคบซ้ำครั้งต่อไปนะคะ จะมีการปลดปล่อยตัวยาออกมาน้อยลงค่ะทำให้ลูกประคบไม่มีคุณภาพนะคะ ส่วนลูกประคบที่ผสมกับโปรตีนซิลิซินนะคะ จะมีการปลดปล่อยตัวยาออกมาสม่ำเสมอและคงที่ค่ะ นั่นทำให้ผู้ใช้บริการนะคะ ชอบลูกประคบที่ผสมกับโปรตีนซิลิซินของเราค่ะ สรุปผลการทดลองเลยค่ะ
Test โอเคครับครับสำหรับการทดลองทั้งหมดนะครับ สามารถสรุปผลการทดลองได้ดังแสดงบนนี้นะครับ พวกเราเนี่ยก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หาก ท่านผู้มีเกียรติท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยก็เชิญซักถามได้เลยนะครับ
ไอ้นี่ก่อน เขาต้องขึ้นจั่วสรุป แล้วไม่เนี่ยไอเนี่ยให้น้องสองคน
สบายตัวสบายใจใช้ลูกประคบผสมสารซิลิซินสิคะ
สบายตัวสบายใจใช้ลูกประคบผสมสารซิลิซินสิคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปิดท้ายเลยเนาะ ครับ ในส่วนของการแสดงของศูนย์พี่เลี้ยงมหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เจ้าก็ขอเชิญทุกท่านนะเจ้า รับชมการนำเสนอของศูนย์พี่เลี้ยงอื่นได้เลยเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ
ระหว่างในบนเวทีนะครับ